พี่
นี่สนามกิจกรรมสนามกิจกรรม
เจลยังไม่มา
อ่ะนะนะเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
สวัสดี
ครับ ผมมาผมมาผมมาจากรายการผมมาจากรายการเปิดวาร์ปสาว โอ ซี ครับเงี้ยอันนี้ ก้าวเร็ว
ผมมาจากรายการเปิดวาร์ปสาว
โอ ซี
เปิดวาร์ปสาว โอ ซี ครับ
เปิดวาร์ปสาวครับ
รบกวนช่วยแจกวาร์ปหน่อยครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ่าไม่ทราบว่าคุณหัวแดงชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อควีนค่ะ
อ๋อชื่อนาคนะครับ
อยู่แก๊งไหนครับเนี่ย
ครับอยู่แก๊งอะไรเหรอครับ
เอโตเจนค่ะ
ไฮโดรเจน
ไอเบลแก๊ง
เอโตเจนเหรอครับ
ใช่ใช่
ไออะไรวะ
เฮ้ยแก๊งน้องอายว่ะเฮ้ยไปเถอะป้าป้าป้า
กลับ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 
นี่นี่
แก๊งรู้จักกลับไอ้เหี้ยเราอะไรอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยมามามากลับมากลับมากลับมาไปขอวาร์ปก่อนนี่นี่นี่
พี่เบล
ปั่นปั่นปั่น
พี่เบลถือโทรศัพท์เราเลย
เอ้า
ไม่จ้า
อะไรเนี่ย
ผมเปลี่ยนใจละ
อ่าชื่ออะไรบ้างนะครับขอขออีกทีได้ไหม
นะครับขอจบแล้วนะ
นี่ทำอะไรกันเนี่ย
รายการครับ
อันนี้ผมมาจากรายการเปิดวาร์ปสาว โอ ซี ครับ
มันมันสัมภาษณ์ใกล้ไปหรือเปล่ามัน
พอดีผมชอบใกล้ชิดกับ
เดี๋ยวฟัน
กับพ่อมึงไงเหี้ย ก็ผมอยากทราบว่าคุณควีนี่พอมีวาร์ป โอ ซี ไหมครับ เย้
วาร์ป โอ ซี หรอไปดูหน้าเฟซ ไอ ซี ได้ค่ะ
เฟซ ไอ ซี ชื่ออะไรเหรอ
ไม่รู้จัก
ชื่ออาร์ควีนค่ะมันดูตรง story อ่ะ
พิมพ์ยังไงล่ะครับพิมพ์ยังไงล่ะครับ
ต้องเปิดวาร์ปแล้วต้องเปิดเปิดวาร์ปแล้ว
เปิดยังไงอ่ะ
เขียนยังไงล่ะครับเฟซเฟซไอ
ต้อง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 เรียกชื่อย่อมาครับทีละตัว
R R ตัวใหญ่นะ
ครับผม
แล้วก็ Q ใหญ่ U E E N ค่ะ
แค่นั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ไปดูในสตอรี่
เออไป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 
ครับ